สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการติดตั้ง Crystal Report นะคะ เนื่องจากว่ารายงานบางรายงานต้องติดตั้ง Crystal Report ก่อนจึงจะเรียกรายงานได้ค่ะ ไปที่โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ เลือกเมนูที่ สิบ ก็คือโปรแกรม Crystal Report ติดตั้งเพื่อใช้งานนะคะ คลิกที่ Setup ค่ะ กด Yes ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็คลิกที่รูปค่ะ กด Yes ค่ะ กด Yes อีกทีหนึ่งค่ะ กด Yes ค่ะ กด Yes ค่ะ คลิกโอเคค่ะ การติดตั้งโปรแกรม Crystal Report เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ